สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม Naesu นะครับ จะมาสอนวิธีการทำ Achievement เกม Heart of Iron โฟร์ นะครับ ตัว Achievement ที่ผมจะสอนก็มีถึง สี่ถึงห้า Achievement นะ เกี่ยวกับประเทศเอ่ออังกฤษนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นสาย King Party นะที่ผมจะไปเล่นวันนี้ก็คือเนี่ยครับผม Achievement แรกแรกก็คือให้กษัตริย์อังกฤษอังกฤษนะครับเอ้ยไอ้กษัตริย์หญิงนะของอเมริกานะครับ ขึ้นครองราชย์อเมริกาเนาะก็คือเล่นอังกฤษนั่นเองนะครับผมเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะภรรยาของท่านไอเอ็ดวาร์ดนะครับ ต่อไปก็คือ Blitzkrieg นะครับ เล่นเป็นอังกฤษนะครับสายเอ็ดวาร์ดแล้วก็เข้าเยอรมัน แล้วก็ control ทางปารีสนะ ต่อไปก็คือเอ่อผมหาแบบนะเออนี่นะครับผม battle cruiser เก้าลำอันนี้ก็ง่ายนะ เพราะว่าเรามีเรือสามแล้วเรามีแปลนแล้วด้วยนะครับ ก็สร้างอีกหกเนาะก็สร้างไม่นานมากหนึ่งปีสองปีว่านไปนะครับจำไม่ได้แล้วน่าปีกว่าแหละเออนะครับผมต่อไปนะอีกทีเป็นหนึ่งสิบอีกสองต้องสองดิเออใช่ใช่สองสองสองก็คือเออเป็นผมหาแบบนะมันมันขึ้นเต็มหมดเลยนะไม่ชอบนะ <laughs> ไอ้ไอ้นี่นะครับผมก็คือตีพวกไอ้แคนาดาพวกนี้นะครับ แล้วก็รวมเอ่อทางของ นี่รวมทางของพวกแคนาดาเซาท์แอฟริกาพวกนี้มาเป็นเครือจักรภพของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนเราต้องกดไปทางเปลี่ยนแปลงในวิถีเนาะนะครับผมส่วนหลักๆเราจะใช้เอ่อนี่ครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่หลักเลยก็คือสร้างไปเลยนะครับผมเอ่อทางทั้งทางไอทางรถไฟแล้วก็ <laughs> แล้วก็เนี่ยท่าท่าเรือตรงนี้เนาะก็ให้มันเต็มเวลสิบไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเราจะใช้ตรงนี้เป็นที่หลักเนาะในการทั้งยกพลบกนะครับ แล้วก็ทางบกเลยเนาะโอเคทหารผมจะแบ่งตามนี้นะตอนช่วงเอ่อก่อนที่จะบุกอเมริกาด้วยเนาะก็คือผมจะแบ่งสามสามกองนะครับ เป็นทหารม้าล้วนนั่นเองนะเปลี่ยนเป็นทหารม้าแป๊บนะครับผมต่อไปนะครับก็อีกเป็นทหารอีกสามกองก็คือแบ่งไว้ที่เซาท์แอฟริกาหนึ่งแบ่งไว้ที่เอ่อมาเลเซียหนึ่งนะครับ แล้วก็แบ่งไว้ที่เอ่อไอ้นิวซีแลนด์ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งนั่นเองนะครับผมถามว่าเพื่อทำไมนะครับ เพื่อที่จะ <laughs> ให้เขาเขาเรียกว่าเสียสละชีวิตนะครับผมเพื่อที่จะแผ่นดินของเกบิเตนะครับเพื่อคิงวาดนะครับ คือง่ายคือผมส่งส่งเขาไปเอ่อตายตรง <laughs> ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเพื่อเพื่อจะได้เคลมเขาโดยที่เราเราไม่ต้องบุกเขาแบบให้จบนะเนื่องจากไอ้พวกนี้ครับไอ้พวกคอมมอนเวลเนี่ยมันยอมแพ้ง่ายมากผมแคนาดาล้มก็คือทุกคนล้มนะครับผมประมาณนี้ผมก็เลยส่งไปแบ่งมาทีละกองกองกองว่าไปเนาะตอนหน้าพวกนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน template อีกทีนะครับผมเนี่ยผมมาเปลี่ยน template เป็น template อีกทีเป็นทหารหนึ่งซ่องนะเดี๋ยวผมรอหาก็เล่น เอ็ม อี เอ็กซ์ พี นะเนี่ยให้เหลือแค่หนึ่งซ่องพอเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสีย manpower มากนะเพราะว่านี่เป็นหกพันเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นหนึ่งซ่องให้เสียพันเดียวจบเลยดีกว่านะครับผม ส่วนเกาหลีก็แล้วแต่คุณเลยครับการ research ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผม โอเค เอิ่มผมเล่นไม่ได้ไปสักครู่หนึ่งไปผมลืมนะครับผม อีก <laughs> อย่างหนึ่งโอเคมันมีเรือทั้งหมดของอังกฤษใช่ไหมก็ลบลบทิ้งให้หมดนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ผลิตนะเราจะผลิตแต่ทางของเอ่อ Battle Cruiser นะครับเนี่ยทำ achievement ของเรานี่เองนะครับผม ก็เรามีอยู่สามนะก็ต้องใช้อีกหกนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคนะครับได้ไปอีกต้องใช้อีกหกลำเนาะผมลืมนะ <laughs> โอเคโอเคนะครับ โอเคพอเรากดเปลี่ยนแปลงในวิธีเสร็จนะครับเราก็กดไปทางเกี่ยวกับเนี่ยครับผม ทาง Reform the Empire เนี่ยครับผมแล้วก็กดมาทางนี้เนาะมาทางนี้แล้วก็มาทางนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับเอ่อ ให้เรากดนะว่าให้พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดแต่งงานหรือเปล่าก็ต้องให้เขาแต่งงานนะเพราะว่าเราจะให้เขาเป็นมาครองราชย์เรานะเพราะว่าถ้า แบบเออแม่เขาแต่งงานก็เขาก็จะไปสลักราชสมบัติก็เราจะกด King Party ไม่ได้นะครับผม โอเคเราก็อย่าลืมฝึกทหารด้วยนะเพราะเราต้องเปลี่ยน template ทหารด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมฝึกเนาะ โอเคครับผมนี่ครับ พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดนะจะแต่งงานนะครับเราต้องเราต้องอนุญาตให้เขานะถ้าถ้าเราไม่อนุญาตเนี่ย เขาก็จะสละราชสมบัตินะซึ่งเราไม่ต้องการนะก็กดอันไหนอันที่สองหรือสามก็ได้แล้วแต่นะผมจะกดอันที่สามแล้วกันนะ โอเค แบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับว่าแบบเออหนังสือพิมพ์ไม่สนับสนุนพระเจ้าเบิร์ดประมาณนี้นะบ้านไปนะก็กดยังไงได้แกไม่ไม่สละราชสมบัตินะครับผม โอเค ซึ่งในกรณีตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับผมก็กดให้ย้ายแกเนี่ยครับย้าย abdicate เนี่ยครับผมย้ายแกเป็น abdicate เนาะ โอเคพอมาถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็เขาเอ่อทางรัฐบาลก็ล้มเหลวเนาะเพราะว่า เออแบบมันมันไม่มีใครต้องการรัฐบาลก็จะมีรัฐบาลเพื่ออะไรนะครับผมก็ กดอันนี้ไปเลยนะครับผมมันก็กลายเป็นรัฐล้มเหลวเนาะโอเคนะครับ พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับผมก็ <laughs> ไอ้พวกมึงขึ้นมันก็หนีเนาะก็นั่นแหละครับก็หนีปล่อยมันหนีไปครับเพราะเราเราก็ยังไงเราก็ได้ตีมันอยู่แล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับเอ่มก็เขาจะขึ้นตรงนี้เนาะว่าตอนแรกว่าพระเจ้าเบิร์ดแต่งงานเมื่อไหร่แต่ว่าพอเขาแต่งงานแล้วเขาก็ขึ้นมานะครับผมซึ่งพอเขาแต่งงานแล้วก็เราสามารถกด King Party ได้เลยโอเคนะครับกดเลย โอเค พระเจ้าเบิร์ดก็ ขึ้นมาเป็นของราชแล้วเนาะก็กดไปทางก็ Set the King เลยนะครับพอเรากด Set the King เนี่ยเราก็กดมาทางนี้ก่อนเนาะก็คือตีไอแลนด์นะครับแล้วเราก็กดมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะเพื่อตีพอตีไอแลนด์เนี่ยมันตีแป๊บเดียวก็ก็เสร็จแล้วนะครับ ไอไอแลนด์นี่เออ <laughs> ก็กดทางก็กดรอมาตรงนี้แต่ตรงนี้เนาะก็คือตีพวกแคนาดา ว่าเออ South Africa พวกนี้ว่างไปนะครับผม โอเคแล้วกดประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่ง template มันก็ประมาณนี้นะ template ที่ผมใช้เริ่มต้นมาก็ประมาณนี้เนาะก็คือทหารม้าสิบซองนั่นเองก็ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มไอ้ support equipment นะอีกหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ดิผมอ่ะชอบใช้เอ่อชอบใช้พั่วมากเลยไม่รู้เป็นไรนะครับถึงทหารม้ามันดูแปลกๆก็แต่ว่าไม่เป็นไรแล้ว logic เกมนี้ทำได้ทุกอย่างอะเชื่อผม <laughs> ซึ่งในเพจเต็มมันก็ประมาณนี้เนาะซึ่งผมจะใส่อันนี้ก่อนนะเนื่องจาก แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปอันนี้ครับ โอเค โอเค พอเรากดเอ่อไอตี มีโฟกัสตีไอไอแลนด์เสร็จแล้วนะครับ ก็กดมานี้ต่อเลยเนาะก็ตีไอแลนด์เลยนะประกาศสงครามป้าปายไปนะครับผม ซึ่งเราได้บังคับมือง่ายๆนะครับผมก็นี่ครับมันมีทหารเรืออยู่นะครับ ถ้าเราประกาศเร็ว <laughs> เนี่ยผมก็เดินเดินอ้อมๆมันไปนะครับ อ้อมไปนะครับ กดเอากดบุกได้เอาก็ได้อะ เดินก็ได้ตามนี้นะครับ ก็คือเดิน <laughs> ล็อกไปเลยนะครับ ที่มันเหลือสบายมากนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเราด้านมาเนี่ยครับพอเราเราก็เหลือพยายามเหลือ พี พี ไว้เนี่ยกด war propaganda ด้วยเนาะเพื่อทำให้ war support เรามากขึ้นนะ war support ตอนนี้มันน้อยมากไม่ใช่หรอกนะครับเนี่ยวิ่งเข้าเมืองหลวงไปเลยชิวๆนะง่ายมากเลยนะ easy สุดนะ เนี่ยผมเรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ เอาแพ้ดิเออโอเคนะครับ เรียบร้อยเนาะ ส่วนเนี่ยครับเราต้องยกขึ้นบกไปทางตรงนี้เนาะ เพราะว่าข้อถ้าโชคดีเราจะไม่เจอทหารแคนาดานะแต่ถ้าเราโชคร้ายเนี่ยก็อาจเจอนะแต่ว่าเจอก็น่าสู้ได้สบายแหละนะครับ แคนาดามันไม่น่าแข็งพอที่จะมันสู้บริเตนของเราได้หรอกนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็พอเราได้นี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดมาตรงนี้รอเลยแล้วกันนะรอไปก่อนเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยก็ จะประกาศสงครามกับประเทศที่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แคนาดานะเนื่องจากถ้าประกาศสงครามแคนาดาเนี่ยอเมริกามันจะยุ่งได้เลยนะ ซึ่ง ถ้ายุ่งตอนนี้ความจริงก็สู้ได้แหละนะครับ แต่ว่าอย่านะอย่าเลยดีกว่าไปยุ่งอีกทีดีกว่า เออ ให้มันไปยุ่งแล้วค่อยไปตีมันจริงๆดีกว่านะครับ ก็ประกาศสงครามเนี่ยพวกเซาท์แอฟริกาอะไรบ้างไปนะครับ โอเคแคนาดาเข้าร่วมสงครามมาสวยครับ โอเคเนี่ยครับรอ กระบอกกระบอกนะฮะ โอเคเครื่องบินผมสร้างเสร็จพอดี พอจริงมันไม่มีตรงนั้นนะเครื่องบินนะแต่ผมสร้างเสร็จพอดีก็ โอเคขยายหายัดไปที่ยัดไปนิดหน่อยนะ โอเคตรงนี้ก็อย่าเพิ่งตีก่อนนะปล่อยยืนนิ่งๆไปก่อนนะ นี่ครับเรียบร้อยครับไม่มีทหารด้วยนะซิวๆนะ โอเคนะครับก็กด พาไปทั้งหมดสิบสามกองตรงนี้ นะครับผมโอเค เดี๋ยวว่าตีแม่งเลยก็ได้ ตีมันเลยก็ได้เพราะว่าเรา มันมันทำให้มันไม่ต้องเดินมาแบบทางกันตรงนี้ช้าๆหน่อยครับเนี่ยวิ่งเข้าเมืองลงเมืองเหลืองเมืองเมืองหลวงไปเลยครับผม ถ้าแคนาดาแตกทุกทุกประเทศก็แตกครับเนี่ยเราก็อ้อมหลังเอาเนาะ อย่ามาความหลังเอานะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ พวกเนี้ยก็เตรียมเรือเตรียมอะไรไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยยกพลทั้งหมดไปแต่ที่ที่ที่เรียบ ยกไปยังก็ตายครับ <laughs> คือเราต้องการให้ เรานี้ตายแล้วนะผมเอาทหารเป็นเทมเพลตหนึ่งละเพราะว่า คือยังไงพวกเขาต้องตายนะ <laughs> ตายเพื่อแผ่นดินนะเพื่อจักรวรรดิ <laughs> เมื่อกี้เนี้ยหนึ่งพันนะครับคือยังไงก็คือผมเจตจำนงคือแค่ให้ส่งพวกเขาไปตายแค่นี้นะครับ เพื่อแผ่นดินนะ <laughs> เพราะบางทีพวกนี้จะ เอ เอฟ เค ไม่ช่วยเลยนะถ้ายิ่งถ้ามันไม่ช่วยเราเราก็จะไม่ได้ ไม่ได้พวกมันมาเป็น เป็นประเทศในแผนที่ของเรานั่นเองนะ ถ้ามันไม่ช่วยเนี่ย <laughs> ก็เลยก็เลยต้องแบบเนี่ยครับส่งทหารไปตายหน่อยนะครับแล้วแล้วได้มันมีสิทธิ์เอ่อเคมดินแดนว่างไปนะฮะ โอเคนะ ยกเองก็ผ่านแล้วผมสบาย เนี่ยนี่ก็เอาทหารวิ่งไปเลยสบายนะยังไงมันก็สบายแล้วถ้าแคนาดาต้นเกมเอาอะไรสู้เราไม่ได้แล้ว ก็ยึดเดี๋ยวเราเรายึดตรงนี้ยึดตรงตรงไหนตรงนี้เสร็จมานะครับมาตรงนี้ต่อ มานี้นะครับแล้วก็ มาตรงนี้ครับแค่นี้ก็แคนาดายอมแพ้เนาะ ถ้าเราก็เสียวันนี้เนาะเสียหกพันก็ ไปตั้งใจตายสองพันคนเนาะแล้วก็เสียแคนาดาเสียไปแสนกว่า <laughs> เพราะเราล้อมมันนะยังไงเนี่ยตัดมานี้มันไม่มีทหารนะมันมันไม่รู้ตัวนะมันพวกนี้มันไม่รู้นะก็ล้อมันแป๊บๆก็ตายหมดนะครับผม เราใช้เทคนิคล้อมันดีกว่านะครับแล้วก็วิ่งเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกนะครับผมยังไงมันก็ชิวๆอยู่แล้วเนาะ เนี่ยก็วิ่งใกล้ถึงแล้ว <laughs> สบายเพราะมันตายหมดแล้วไม่ทหารตายไม่ได้เราโดนล้อไปแสนคนก็เรียบร้อยนะ อีกก้าวเดียวเท่านั้นโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเจรจาหมดนะ <laughs> เสียทหารไม่ถึงหมื่นนะครับนะก็ได้หมดทั้งประเทศแล้วนะก็ชิวๆนะ บุกตอนต้นมันไม่มีทหารนะพวกนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมั้งบุกตอนต้นก็จบแบบนี้แหละ easy easy หน่อยนะครับ แต่บุกต่อไปพวกนี้มันจะเป็นแบบทหารเอานะโอเคนะครับไปเราก็เตรียมทหารแล้วก็เตรียมทหารใหม่นะครับเนี่ยทหารของเรานะ เกณฑ์ใหม่มันเลยนะครับ สู้กับอเมริกานะครับเกณฑ์ที่ห้ากองว่าไปนะเกณฑ์เกณฑ์มาก่อนนะจริงๆมันสู้กับอเมริกาก็ไม่ได้ยากครับผมเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคสู้อเมริกาให้นะ โอเคนะครับผมนิดนึงครับ กดมาตรงนี้หนึ่งตรงนี้ ลากยาวๆหมดเลย ปึ๊บโอเค แบบนี้เนาะ เนี่ยเนี่ยครับมันก็จะกดกดเอ่อพาได้สบายๆเลยนะเรากดมาก่อนเนี่ยก็กดแค่นี้มันก็จะเป็น เครือของอังกฤษแล้วนะ โอเค ไปก็ก็แล้วแต่ว่าจะกดอะไรก่อนนะกดนี้ก่อนนะเกาเหลานะครับ <laughs> รู้ให้ให้อเมริกามันรู้ตัวว่ามันจะโดนตีนะ <laughs> โอเคนะแล้วเราก็จะมากดอันทางนี้ต่อนะ เอา manpower จากพวกแคนาดาว่านไปนะครับ แล้วก็กดทางนี้เลยนะครับเอานายพลจอมพลของพวกนี้นะมาใช้ด้วยนะ โอเคครับเราก็เกณฑ์ทหารมาเลยครับผมเกณฑ์มาครับผม ปืนขาดก็เกณฑ์จะจัดไปนะครับ <laughs> ปืนขาดนะครับเกณฑ์มากเกณฑ์ก็ไม่ต้องเยอะมากหรอกครับเกณฑ์ให้พอสู้ได้ ตรงนี้ถ้าตรงนี้ถ้าเออแค่นี้ความจริงมันก็เกือบพอแล้ว <laughs> ก็หลักๆคือมาตรงนี้ตรงนี้เนาะ ถามว่าเทคนิคยังไงนะครับ ไอ อเมริกาทหารส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ไปอยู่ตรงตรงนี้ครับแล้วมันจะคุมทางนี้หมดเห็นไหมครับมันจะคุมไม่หมด เราก็แค่เอาทหารนี้ครับผมลากข้างล่างมายาวเลยลากมาให้มันยาวๆแล้วมานี้ครับผม มันก็จะมันก็อีกฝั่งมันก็จะว่าแล้วเนี่ยแบ่งทหารไม่ทันมัวหมดนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเจาะตรงนี้ครับนี่หลักเลยนี่คือหลักๆของอเมริกาแล้วคือเราต้องเจาะตรงนี้ครับถ้าเราเจาะเข้าช่องหนึ่งแล้วครับมันจะโล่งมากครับแล้วเราก็วิ่งเข้าวอชิงตันนะครับแล้วก็ล้อมพวกนี้ครับเรียบร้อยครับ จี จี ครับจบนะฮะ นั่นคือทหารที่เราเกณฑ์ ที่เหลือเนี่ยก็หลักๆคือมาทางตรงนี้เนาะก็คือมา มาคุมตรงนี้เลยนะครับคุมตรงไอ้วอชิงเอ่อตรงนี้เลยนะตรงนี้แล้วก็อีกนี้นิดหน่อยนึงครับ โอเค ส่วนนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนยังไม่ต้องเปลี่ยนเนาะก็ใช้เป็นไอ้ ตรงไอ้นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าสู้อเมริกาแล้วเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนเป็นไอ้ War Economy นะครับจะให้เปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับโอเคประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ <laughs> โอเคเนาะ ทหารก็เตรียมไว้นิดนึงแล้วกันนะผมก็จะเตรียมไว้เป็น นี้ไว้นะเตรียมไว้นะมันไม่ค่อยจะไม่ได้เกณฑ์ก่อนนะครับแต่ว่าจับไว้ทำไมนะก็ ยังไงมันว่าตีฝรั่งเศสเนาะผมจะใช้ไอ้เนี่ยทหารปกติในการยกวงบกฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ใช้ทหารม้าในการวิ่งยึดยึดเอานะ ทหารม้ามันวิ่งเร็วนะโอเค ใช้ประโยชน์จากความเร็วเนาะ โอเคพอผมกดไอ้ตีอเมริกาแล้วก็ผมจะรออีกหน่อยแล้วกันนะครับเกณฑ์อาหารกินอะไรก่อนนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ ปืนขาดอีกหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรปืนขาดก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอทหารวิ่งมาตรงนี้นะ วิ่งมาเนี่ยประจำตรงนี้นะ เออเออโอเค ไม่ทันตรงนี้เหลือ เปลี่ยนทหารมา มาตรงนี้ กว่า <laughs> ตรงเซาท์แอฟริกาไม่ตายหมดนะเหลือ โอเค ยังไม่เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ด้วย War Economy เฮ้ย นี่นะ อ๋อ <laughs> เอาเชอร์ชิลมาเนี่ย วินสตันเชอร์ชิล โอเคนะครับเนี่ยครับเรามีทหารตรงนี้เนาะเนี่ยครับได้มาทหารใหม่มาก็ ให้เขาจอกตรงนี้เลยนะ <laughs> เนี่ยครับ บังคับตรงนี้หลักๆทำไมมานี่จังเลยเยอะจังเลย นี่เลยนู่น วิ่งนู่นเลยโอเค นะได้ได้ละ <laughs> เราประกาศสงครามไปเลยครับผมไม่ต้องไปกลัวนะครับจอกไปเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ผมจะเพิ่งบุกนะครับตรงนี้บุกไล่เลยนะครับ จะบอกครับวิ่งออกมาปั๊บมาเพิ่มไป ไปโอเคนะครับ แล้วก็ปล่อยวิ่งไปนะตรงนี้หน้าวิ่งได้แล้วกดระดับสามไปเลยนะวิ่งเนียนๆไปเลยตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ป้องกันไว้ก่อนแล้ว เนี่ยหลักๆคือเราต้อง จอกไอ้ สองนี้เข้านะครับ สองของนี้เข้าสบายครับส่วนใหญ่อเมริกามันจะยกข้างบกข้างบกใส่เกาะเรานะพวกฟลอริดาพวกนี้ก็ปล่อยไปนะ ไม่ค่อยอะไรมากนะครับ เราไม่ได้ใช้กรอบพวกนี้นะครับในการทำ achievement นี้เนาะถ้าเป็น achievement อื่นๆก็เนี่ยครับใช้ ทหารเด็กแง้นเลยครับงั้นไปเลย เดี๋ยวเป็นเข้า เมืองตันไปก่อนนะเงินทางนี้ก็ได้นะเงินทางไหนก็ได้จริงๆ เลือกสองทางนะครับแต่ยังไงเราไม่งั้นนะ เนี่ยอเมริกามันจะงงนะครับผมตื่นตัว งงหมดแล้วเอาทหารวิ่งตามไม่ทันนะโอเคเราวงการแตกนะ โอเค ตอนนี้ก็วิ่งนี่ไปเลยนะบุกเต็มไปเลยเนาะ ให้เขาวิ่งบุกบุกแรงเข้าไปนะครับ ไป นี่ก็บุกไปเลยก็ได้นะเนี่ยโอเคครับทางนี้แตกเรียบร้อยครับพร้อมครับ เฮ้ยทำไมอยู่ๆ ทำไมอยู่ๆทางนั้นก็เล็กล่ะอ๋อผมวางผิดผิดอ๋อโอเคโอเค โอเคครับก็ แบบแบบอืม แต่ตรงนี้เนาะปึ๊บไป ทหารมันเดินมั่วนะบางที อยู่ๆมันลากขึ้นมั่วนะไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่กลัวนะโอเค โอ้ทางนั้นจะจังเลย ไม่ได้ไหวแล้วโอเคไม่เป็นไรมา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  เนี่ยมารัวข้างล่างนะ ตรงนี้มันงั้นนะ ก็ยึดตามเราจะเน้นทางยึดทางหัวเมืองแล้วเราไม่เล่นค่าทหารในฝั่งนะจะเน้นทางยึดทางหัวหัวเมืองต่างๆนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยล้อมไปทางต่างๆเนี่ยวิ่งไปตามหัวเมืองเลยนะสบายอเมริกามันไม่มีทหารนะอยู่แล้วครับตอนช่วงต้นเกมนะแต่ว่าปลายเกมหน้ามันก็จะเต็มๆหน่อยนะอเมริกา มันจะฟูๆหน่อยครับนี่มันยกขึ้นบกขึ้นบกนะจริงผมยึดไม่ได้ละแต่มันยกขึ้นบกนะพวกนี้มันฉลาด ไปเลยนะครับ อ่าที่กองนี้เอาอยู่ๆมันมีอะไรทำเอายึดวงตันแล้ว ก็ถือวงตันไปเลย แย่ โอเคเนี่ยใกล้แตกแล้วนะ ยึดหัวเมืองต่างครับเหมือนเดิมแล้ว ที่นี่นี้ใช้ได้กับพวกอเมริกาที่ตั้งหัวเมืองเนี่ยมันก็มันก็แตกเองไม่ต้องฆ่าทหารไปเป็นสองสามแสนเป็นล้านก็ได้นะถ้ามีไอ้ซ่าสองแสน อะไรพวกนี้บอนะเรียบร้อยครับ เนี่ยจะแตกแล้วนะ เนี่ยเรียบร้อยครับแตกครับ โอเคเราจะเหลือทางวงตันไว้นะทางนี้ไว้นะเพื่อให้ไอ้ กษัตริย์หญิงของเราขึ้นเป็น กษัตริย์เนาะ เมื่อกี้ผมกดไอ้นี้ไปนะเอ็มไอ Imperial Federation ไปนะแล้วก็ได้เสร็จ achievement แล้วจริงๆอ่ะ achievement ไอ้ที่เป็นรูปสิงโตอ่ะแต่นี่ก็คือ achievement ไอ ทางกษัตริย์หญิงนะของอเมริกานะครับ ที่เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อภรรยาของ เรียกว่าภรรยาแล้วภรรยาของคิงเดบานะครับผมก็ให้ ให้แกปกครองประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปปานามาขอ <laughs> เนี่ยก็ ความจริงมันเหลือแค่มิลลิแลนด์ก็ได้นะครับก็คือตรงไอ้ตรงนั้นนะแต่ว่าผมเหลือให้ทั้งหมดเลยแล้วนะ ผมเหลือให้ทางขวาทั้งหมดเลยแล้วกันนะโอเคพับเพชรไปพับเพชรฟิลิปปินส์ด้วยนะ ฟิลิปปินส์ไปด้วยครับผม เรียบร้อยนะ ก็ <laughs> เนี่ย เอ่อเจ็ดเอ่อ กุมภานะ <laughs> ก็เรียบร้อยนะเนี่ยตั้งตั้งเป็นขัดหญิงเรียบร้อยนะผม เย่นะครับความจริงแค่นี้มันก็ใกล้เสร็จละอย่างหนึ่งก็อย่างสุดท้ายก็เป็นการปล่อยไอ้นี่นะสกอตแลนด์นะครับ ให้เป็น puppet นะอย่าปล่อยให้มันปล่อยไปเลยนะปล่อยให้มันเป็น puppet นะสกอตแลนด์เนี่ย นะอยู่ไหนวะเนี่ยสกอตแลนด์ นี่นี่นี่สกอตแลนด์ นี่ครับปล่อยให้เป็น puppet นะครับแค่นี้ครับเราก็เสร็จกษัตริย์หญิงละส่วนต่อไปนะที่เราทำก็คือ ไอ้ฝรั่งเศสนะครับผมซึ่งตรงนี้ฝรั่งเศสตีเยอรมันพอดีโอเคนะเราก็จะเอาเอาเราก็เอาทหารทั้งหมดเนี่ยกลับบ้านเลยนะ กลับบ้านกลับบ้านนะพูดกลับบ้านอ่า เนี่ยเกณฑ์ทหารรอไว้ก็ได้นิดหน่อยครับ นะรอไว้นิดนึงก็ได้นะจริงไม่ต้องเกณฑ์เลยก็ได้นะบุกแค่นี้ก็พอแล้วนะจริง <laughs> อันนี้สี่ลำใช่ไหมเนี่ยโอเคสี่ลำแล้วก็ นี่อีกสองลำตรงนี้ก็เสร็จอีก achievement หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าในคลิปที่ผมทำอยู่ตรงนี้ก็เสร็จไปหนึ่งสองสาม เอ่อแล้วนี้ไอเรือนี้ที่กำลังเสร็จอีกสี่นะครับแล้วก็เนี่ยเรือฝรั่งเศสนะตีฝรั่งเศสเลยต้องเข้าเยอรมันก่อนนะก็เข้าทางนี้เลยครับผมมันมีโฟกัสอยู่นะครับผม ก็ทางนี้เนาะตัวนี้ครับกดมานี้มานี้แล้วก็อันนี้ครับผมแล้วก็แล้วก็ ขอเยอรมันเข้าสงครามนะผมตีกับไอ ฝรั่งเศสนะความจริงประกาศสงครามนี้ก็ก็ได้นะเร็วดีนะ แต่ผมกลัวว่า มันต้องเข้าเยอรมันก่อนนะตีตีแบบ ตีดีไหมตีเลยดีไหม หรือเราโฟกัสดีเราโฟกัสดีกว่ามันได้ทำตามโฟกัสหน่อยนะเราเราเราจะแหกกฎโฟกัสอะไรเร็วอะไรไม่ได้นะ <laughs> ไม่หรอกเฮ้ยที่หายนะผมลืมเฮ้ยนี่ผมลืมจริงนะครับทุกคน แล้วตอน War อเมริกาครับกดไอ้นี้ด้วยนะครับ War Economy นะครับผมลืมอะ <laughs> โอ้นี่ลืมเลยน่าเสียดายนะโอ้ยความจริงไม่ได้ทหารแบบได้ได้เรางานเยอะแล้วนะโอ้โหอันนี้ผมพลาดเอง <laughs> นะผมนี่แหละครับผม พลาดเป็นเรื่องปกตินะ <laughs> นะโจ๊กนะโจ๊กก็มากรู้สึกโจ๊กตัวเองมากครับจริงๆเปลี่ยนเลยครับจริงๆต้องเปลี่ยนเลยนะ <laughs> โอเคนะ ก็เราจะเอาทหาร ทหาร ทุกคนเนี่ยเป็น ทางทหาร นี่เนาะ โอเค โอเคตอนนี้ Battle Cruiser เราก็ครบเก้าลำแล้วนะโอเคก็เสร็จอีก achievement หนึ่งไปแล้วเนาะ ก็เหลือสุดท้ายก็คือเอาปารีสเนาะเนี่ยครับเตรียมยกพลบกไว้เลยนะครับผมใช้กำพลของออสเตรเลียนะไม่รู้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์จะไม่ได้นะ มันมี skill ยกพลบกเนาะ โอเคพอเรากด ally เป็นกับเยอรมันแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ให้นะกดนี้แป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเยอรมันเขาให้นะเราก็ ขอเข้าสงครามแล้วเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราเอื้อมยกมือขึ้นบกเลยนะฮะ อุ้ยมันอุ้ยไม่มีคนมายุ่งเอื้อ ลืม เนี่ยก็ตี หลักคือได้ท่าเอาไว้ได้ท่าเรือนะฮะหลัก ตึ๊บตึ๊บ โอเค อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งโอเค เรียบร้อยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็ตี นี่เลยนะครับ ไปเปลี่ยนจอมพลนะครับผม คนนี้ดีกว่าไปนะครับโอเค นี่ก็มาเลยก็ได้ครับซิวๆนะครับ มันสู้เราไม่ได้หรอกนะครับ คุณหากองเรือไปนะครับโอเค โอเคนี่นี่นี่ มาตรงนี้มาตรงนี้โอเคสวย มาตรงนี้สวย เดี๋ยวจะต้องทับไหลเอานะ เดี๋ยวลงล่างไหลลงล่าง เหมือนเดิมใช้สุดเดิมอเมริกาไหลลงล่าง โอเคสวย อิตาลีวอลเดี๋ยวอิตาลียังไม่ได้วอลนะครับ อย่ามันเข้าวอลจริงถ้ามันไม่เข้าวอลดีอิตาลีครับยุ่งครับยุ่งเลยอิตาลี เรียบ โอเค เก็ตแรกเก็ตแรก เอามันเลย ตีตีแล้วยังไงเข้านะ สบายนะครับ ความจริงอิตาลีเป็นคนเข้าวอลนะแต่มัน แต่มันนั่นแหละยูเลตนะ ขอขอได้โอเคเนี่ยยังไม่วอลดิ อะไรไม่อินเดียเนี่ย เนี่ยปารีสแตกครับเรียบร้อยแล้วจี คนนี้ก็กดแค่ปารีสนะแค่นี้ก็จึงได้กดแค่ปารีสนะ มันก็กดกดไปฮะ ต้องแบ่งกับเยอรมันด้วยเหรอน่าเศร้าจังเลย ฉีดครับ ข้างล่างข้างล่าง นี่นี่นี่ เจรจาแป๊บ โอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะโอเคนี่ก็เสร็จแล้ว สี่ถึงห้า Achievement นะภายในปี สามเก้าเนาะ ก็จบแล้วโอเคครับผมทุกคนดีๆนะครับ Goodbye.